สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเริ่มต้นที่จุดสบายสบายกับกระเจี๊ยบจิ๊บจิ๊บใน EP ที่ 35 มีชื่อตอนว่า ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ค่ะ และมีหลายคนนะคะมากมายสงสัยว่า ทำไมคนชอบทำทานถึงได้รวยขึ้นรวยขึ้น ทั้งๆที่เป็นการให้ออกไปจากตัว น่าจะจนลง จนลง จนลง สาเหตุนั้นเป็นเพราะว่าเกิดสุขเวทนาจากการให้นั่นเอง ยิ่งเราเห็นผู้รับมีความสุข จิตของเขาก็จะรับรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นความสุข และจิตเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นตัวสร้างจักรวาลใหม่ ขึ้นมาเป็นจักรวาลแห่งการให้ เหนี่ยวนำคนรอบข้างให้อยากให้ และคราวหน้าเขาก็จะแสดงบทบาทเป็นผู้รับบ้างค่ะ คนที่บริจาคหรือทำทาน คือคนที่รู้สึกพอ ความรู้สึกพอนี่เองคือฐานสำคัญในการที่จะขับดันให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในขั้นต่อๆไป เพราะจะไปเหนี่ยวนำให้เกิดการให้จากผู้คนรอบข้างค่ะ ขอยกตัวอย่างเช่น คุณสมศรีเป็นแม่ค้า ได้ไปทำบุญช่วยสร้างวัด จนเกิดความสุขจากการให้แทรกซึมเข้าไปในเซลล์ทุกเซลล์ของคุณสมศรี ทำให้เธอมีใบหน้าที่อิ่มเอิบ ยิ้มแย้ม พูดจาไพเราะ เมื่อเธอกลับมาขายของต่อ เซลล์แห่งความสุขนั้นก็ยังคงอยู่ และสามารถเหนี่ยวนำให้เซลล์ของคนอื่นๆที่เดินผ่านไปผ่านมา เกิดความรู้สึกเหมือนกับคุณสมศรีด้วย ซึ่งปฏิกิริยาระหว่างเซลล์ต่อเซลล์ของคนสองคนนั้น ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเกิดขึ้นจริงในระดับจิตใต้สำนึก จึงไม่ใช่เรื่องประหลาด ถ้าหากวันนั้นคุณสมศรีจะขายของดีเป็นพิเศษ เพราะอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ใครๆก็อยากจะเข้ามาทักทาย และซื้อสินค้าของคุณสมศรี ในขณะที่เธอเองก็รู้สึกพอ และไม่เกิดกิเลสความอยากได้ใดๆ และถ้าความรู้สึกอิ่มบุญนั้นยังอยู่ในใจของคุณสมศรีแล้วก็ วันอื่นๆ เธอก็ยังคงได้รับอานิสงส์จากผลบุญนั้น เรียกได้ว่ายิ่งพอยิ่งรวย ค่ะ ดังนั้นเราจึงมักเห็นคนดีๆ คิดบวกมาอยู่รวมกัน ถ้าเราเจอเพื่อนนิสัยดีคนหนึ่ง ก็จะได้เจอเพื่อนนิสัยดีในกลุ่มของเขาอีกหลายคน นั่นเพราะสุขเวทนาจากการรับและการให้ค่ะ คนดีคนหนึ่งให้คนหนึ่งด้วยความสุข คนดีอีกคนหนึ่งก็สนองตอบด้วยการให้คืนด้วยความสุขเช่นกัน ไม่ต่างอะไรกับการที่เพื่อนลำบาก แล้วพนักงานทั้งบริษัท รวมเงินกันเข้าช่วยเหลือด้วยจิตอยากให้เพื่อนพ้นทุกข์ ในอนาคตเมื่อใครคนหนึ่งในบริษัทต้องประสบเหตุเช่นนั้นบ้าง แน่นอนค่ะว่าพลังแห่งความช่วยเหลือจะไหลบ่ามายังเขาอย่างมากมาย นักเศรษฐศาสตร์การเงินการคลังจะรู้ดีว่าการที่ให้เงินกับประชาชนไปใช้หมุนเวียนนั้น ในที่สุดเงินนั้นก็จะไหลกลับเข้าคลังในจำนวนที่มากกว่าเงินที่ให้ไปหลายเท่าตัว การลงทุนสร้างสาธารณูปโภค เช่น ระบบขนส่งมวลชนที่ดูเหมือนว่าจะขาดทุน แต่กลับแฝงไปด้วยกำไร เพราะ ประชาชนจะได้ลดการใช้น้ำมันลง ระบบการขนส่งที่มีประสิทธิภาพทำให้วงจรเศรษฐกิจนั้นหมุนเวียนได้เร็วดียิ่งขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้คือผลสะท้อนกลับสู่ประเทศชาติอย่างมากมายมหาศาลกว่าผลขาดทุนของขนส่งมวลชนที่คิดกันเสียแต่ตอนแรก ถ้ามองจากผลลัพธ์แล้วย้อนกลับขึ้นไป แบบที่อัจฉริยะบุคคลคิดกัน จะพบความจริงที่ว่าขาดทุนคือกำไร ค่ะ และเจี๊ยบก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ มาเริ่มที่จะเป็นผู้ให้ค่ะ การให้ของคนคนหนึ่งนะคะ อาจจะทำให้คนที่ได้รับเนี่ยเขามีกำลังใจ มีความชุ่มชื่นใจ ในภาวะที่ใจแห้งแล้งได้ค่ะ และเมื่อ เราให้สิ่งใดกับใครไปแล้วนะคะ ความรู้สึกของการเป็นผู้ให้ย่อมเบิกบานเสมอ และเมื่อเราได้รับความรู้สึกนั้นแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่สุขสบายทั้งกายและสุขสบายทั้งใจค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองมาเป็นผู้ให้ค่ะ และเมื่อเราให้เยอะๆแล้วนะคะ วันหนึ่งเชื่อว่าเราก็ย่อมต้องได้รับสิ่งที่ดีๆกลับคืนมาแน่นอนค่ะ อย่างเช่นการทำบุญนะคะ เมื่อเราทำบุญเนี่ย ผลของบุญก็ต้องย่อมนำสิ่งที่เป็นกุศลมาสู่ชีวิตของเราอย่างแน่นอนค่ะ เจี๊ยบก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ในช่วงนี้ได้หมั่นสะสมบุญสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะคะ ถึงแม้ว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะ จะดูเหมือนยังไม่พร้อมมากนะคะ แต่ทุกคนเนี่ยก็หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเต็มที่เต็มกำลังนะคะ เจี๊ยบก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วย แล้วก็ขอให้บุญกุศลนะคะ ที่ทุกๆคนทำเนี่ยช่วยทำให้โลกของเราเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ